วันนี้ก็อยู่กับช่องโอมสตอรี่รถไถซิ่งนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเอ่อ นักเตะทีมของผมนะครับ นี่ครับกดเข้าไปตรงนี้แล้วนะครับ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมสอนโดดและผมจะสอนวิธีเล่นด้วยนะครับผม เป็นคลิปต่อไปนะครับผม นี่นะครับคือทีมของผมนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือคริสเตียโนโรนัลโดครับ ทุกคนน่าจะรู้ดีครับ เป็น ทีม เอ่อแมนยูนะครับผม กองในคนครับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผม จากทีมปารีสแซงต์แชร์แมง ตัวต่อไปครับ เควินเดอะบอยนะครับผม นี่ครับตัวเด็ดๆแค่นี้ครับ ทีนี้ก็เนย์มาร์นะครับผม เนย์มาร์ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดอยู่นะครับผม มันมีหลายทีมนะครับผม สามารถเปลี่ยนทีมก็ได้ครับ กดมาสุดท้ายนี้นะครับผม แล้วก็กดอันนี้นะครับผม ปึ๊บ แล้วกดแรกนะครับผม นี่ครับ แล้วกด แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม แล้วก็กดอันแรกนี้นะครับผม นี่ครับ เราจะเลือกทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าจะเป็นอันนี้ก็เป็นพวก ลิเวอร์พูลแมนยูนะครับผม นะครับแมนยู อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล มีเยอะนะครับ ที่เป็นทีมชาติไทยลีกนะครับผม นี่ครับไทยลีก อันนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย มีบุรีรัมย์ เมืองทอง ชลบุรี บีจีนะครับ เราจะเลือกเป็นบุรีรัมย์นะครับผม กดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้นะครับผม เนี่ย ก็ได้บุรีรัมย์แหละ แค่นี้ แล้วกดย้อนกลับย้อนกลับไปเรื่อยนะครับผม จะมาดูชุดของทีมบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ เรากด แล้วก็ถ้าจะดูชุดก็กดอันนี้นะครับผมไม่เออกดอันนี้ถูกแล้วครับ ถูกแล้ว ปึ๊บ นี่นะครับผม ชุดบุรีรัมย์ มีสองชุดนะครับ เย้าเยือนนะครับผม อ่าแล้วครับ สำหรับเกมนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนโหลดนะครับ และคลิปต่อไปผมจะสอนเล่นนะครับผม ใครที่อยากโหลดอยากเล่นนะครับ ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ